เรามาต่อในทริปที่สี่เลย พร้อมใช่ไหมคะ เนื่องด้วยว่าอยากให้ทุกท่านนั้นได้ใช้เวลาให้คุ้มค่า แล้วก็เราจะได้มีเวลาพักผ่อนด้วยในวันหยุดเช่นนี้นะคะ เชิญพบกับท่านวิทยากรทั้งสองท่านใน Triple P Plus สี่นะคะ Plus โฟร์ ของเราสร้างเด็กเก่งสอง เล่นเสริม EF อย่างไรโดยวิทยากรค่ะ คุณครูวราภาสามาอาพัฒน์ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญโรงเรียนเมืองสกลนครนะคะ แล้วอีกท่านหนึ่งคุณหมอหนึ่งค่ะ เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนะคะ คุณหมอคนึงนิดพันวงศ์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลดอนตาลค่ะ เรียนเชิญค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเปลืองทุกข์ได้ๆทุกสิ่งจะมัวประวิงอะไรกันเราจงหัวเราะพันฮ่าฮ่าหากว่าเรากำลังสบายพงกหัวพัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพัน หากว่าเรากำลังมีสุขปลดเปลืองทุกข์ได้ๆทุกสิ่งจะมัวประวิงอะไรกันเราจงยักไหลพันงึกงึกคุณนะโอ้น่ารักจังเลยนะคะ วันนี้มีเด็กๆด้วยนะคะ มาลุ้นกับคุณแม่ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูวราภาแค่นำเข้าสู่บทเรียน แต่เนื้อหาจริงๆนั้นนะคะ ตอนนี้จะให้หมอหนึ่งนะคะผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของจิตเวชนะคะ ในการดูแลเรื่องของ การพัฒนาการทุกอย่างของเด็กนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้กับผอดอทุกท่าน แล้วก็ คณะเขาเรียกว่าคณะวิทยากรนะคะ แล้วก็ที่จะนำไปต่อยอดกันในต่อไปนะคะ ก็ขอเรียนเชิญพบกับหมอหนึ่งได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ชื่อคนึงนิตพันวงศ์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพอยู่ที่โรงพยาบาลดอนตาลนะคะ เป็นพยาบาล เฉพาะทางสาขาสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะ เมื่อวานนี้เราพูดถึงทริปที่หนึ่งที่สองไป แล้วก็เมื่อสักครู่เป็นทริปที่สามนะคะ ทั้งหมดจะมีสี่ทริปเนาะ คุณครูมีสี่ทริปนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นทริปสุดท้ายแล้วเนาะคะทริปสุดท้ายเป็นทริปที่สี่ มีชื่อว่าสร้างเด็กเก่งสอง plus แล้วก็เล่นเสริม EF เนาะ ทีนี้ ที่บอกว่าเด็กเก่งสองนั่นคือเมื่อสักครู่เป็นเด็กเก่งหนึ่งไปแล้วเนาะ เด็กเก่งหนึ่งจะพูดถึงเรื่องของชม พูดถึงเรื่องฟันนะคะ ก็อันนี้มันเป็นตัวที่สอง คนเก่งที่สองและเป็นพัดแล้วก็ EF EF คืออะไร EF ก็คือ effective function หรือว่าความคิดเนาะกระบวนการความคิดเนาะคุณครูแอนต้า
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ในกิจกรรมที่สี่นี้นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เราเป็นครูกอมาอบรมให้คุณครูสพดคุณครูสพดทุกท่านนะคะ จะเป็นครูขอนะคะ เพื่อนำไปอบรมต่อ concept นะคะทิปที่หนึ่งทิปที่สองทิปที่สามแล้วก็ทิปที่สี่คุณครูจะต้องรู้ concept เนาะแล้วก็อันสุดท้าย เราจะขอ scope ในเรื่องของทิปที่สี่ในวันนี้ในตอนนี้เนาะวัตถุประสงค์นะคะของทิปที่สี่นี้ก็คือหนึ่งในเรื่องของสัมพันธภาพนะคะ สัมพันธภาพระหว่างผู้นำกลุ่มนะคะ ก็คือตัวเราเนาะตัวเราไปเป็นผู้นำกลุ่ม แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็เด็กนะคะ จะมีสามส่วนด้วยกันนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อ ทักษะนะคะ เพื่อเพิ่มทักษะฝึกทักษะการเลี้ยงดู แล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก และพัฒนาการทักษะการเรียนรู้นะคะ อันที่สามก็คือ ฝึกทักษะวินัยเชิงบวกให้กับผู้ปกครองนะคะ และอันสุดท้ายวัตถุประสงค์ของกิจกรรมที่สี่ก็คือ เพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถฝึกเด็ก ในการส่งเสริม EF ได้นะคะ ทีนี้สาระสำคัญจริงๆในที่ที่สี่นี้นะคะเขาก็บอกว่าจะเพิ่มเข้ามาในเรื่องของวินัยนะคะ
ตัว
วินัยโดยการผ่านการเล่นนะคะ ผ่านการเล่นแล้วก็ ยกตัวอย่าง
คลิกอีกครั้งหนึ่งมันจะละมันจะมา
ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ
มันจะมาตัวหนังสือใช่
เมื่อลูกเล่นเสร็จ
คลิกไปอีก
ลูกต้องเก็บของเล่นนะคะ
คลิกไป
อันนี้ก็เป็นวินัยตัวหนึ่งนะคะ
คลิกไปอีก
ที่ผู้ปกครองหรือว่าคุณครูสามารถฝึกได้ทั้งที่บ้านและที่โรงเรียนนะคะ
ใช่นี่ไงมันจะไหลมาเรื่อยๆคลิกอีก มันจะมันจะมีเอฟเฟกต์เยอะนิดนึงมันจะไม่มาทีเดียวเลย
อันที่สองก็คือ สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในเรื่องส่วนตัวนะคะ
เหมือนกับตัวอื่นคลิกบ่อยๆนะ
ในเด็กปฐมวัยนะคะ
มันจะเป็นอย่างนี้นะ
จะมีอยู่เรื่องกิน
สำหรับ PowerPoint ของพี่
เขาต้องฝึกกินด้วยด้วยตัวเองนะคะ
เพราะว่า มันจะ
เรื่องการขับถ่ายเขาต้องรู้ว่าถึงเวลาเขาต้องไปขับถ่ายที่ไหน
อันนี้แบบ
แล้วก็หลังขับถ่ายเขาต้องทำอย่างไรนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการแต่งกายนะคะ การแต่งกายใส่เสื้อใส่กางเกงใส่ถุงเท้าเด็กปฐมวัยควรทำได้เองแล้วนะคะ แล้วทีนี้อีกอันนึง ที่ในเรื่องของทิปที่สี่จะเน้นนั่นก็คือกระบวนการของของความคิดนะคะ ผู้ปกครองต้องเป็นตัวอย่างนะคะ ผู้ปกครองต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูก นั่นก็คือแบบอย่างของผู้ปกครอง จำได้ไหมคะเขาบอกว่าเราอยากได้แบบไหนจากลูก ให้เราทำให้ลูกดูนะคะ เราในบ้านในโรงเรียนเรามีกฎมีระเบียบนะคะ ให้เราตั้งกฎตั้งกติกา แต่สิ่งสำคัญในการตั้งกฎกติกา ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเป็นไปได้นะคะ ต้องเป็นไปได้ทำได้มีอยู่จริงนะคะสำคัญมากนะคะ อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือการสื่อสารสำคัญมากก็คือต้องสื่อสารในเชิงบวกนะคะ
มันมีหรือเปล่า
อ่าและอีกอันนึงก็คือการลงโทษนะคะ การลงโทษ ลงโทษของเด็ก อ่า มันจะส่งผลเสียนั่นก็คือ ทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่นะคะแล้วก็ถ้ามีความรุนแรงเกิดขึ้นร่างกายก็บอบช้ำแล้วก็เป็นตรา บาปในจิตในใจของเด็กนะคะ เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงวัตถุประสงค์แล้วก็สาระสำคัญของทริปที่สี่แล้วทีนี้เราจะเปิดกลุ่มนะคะ เปิดกลุ่มอันที่หนึ่งกิจกรรมที่หนึ่งของทริปที่สี่เปิดกลุ่มสร้างสัมพันธภาพนะคะ อันนี้เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะคะ เราเป็นวิทยากรเปิดกลุ่มอันดับแรกเลยเราต้องแนะนำตัวเองนะคะแนะนำตัวเองซึ่งก่อนหน้านี้ในทริปที่หนึ่งทริปที่สองแล้วก็ทริปที่สามได้พูดถึงไปแล้วนะคะว่าเปิดกลุ่มแนะนำตัวเองแล้วก็ให้คุณครูให้เด็ก แนะนำตัวเองแล้วก็ทบทวนกฎกติกาในการทำกลุ่มในครั้งนี้นะคะแล้วก็บอกระยะเวลาด้วยนะคะผู้นำกลุ่มอย่าลืมนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือกฎกติกาที่มีในกลุ่มใครจะเพิ่มเติมไหมเพราะว่าครั้งนี้พบกันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะพบกันมีใครจะเพิ่มกฎกติกาอะไรไหมนะคะ ในกิจกรรมที่หนึ่ง อ่าเราจะไม่ยกตัวอย่างคลิปให้ดูนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ยกไปแล้วเราเปิดคลิปให้ดูแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมที่สองนะคะกิจกรรมที่สองเป็นในเรื่องของก่อสร้างสุขและก็ชมสร้างความภาคภูมิใจนะคะ อันนี้เพื่อทบทวนจัดการปัญหาพฤติกรรมของเด็กโดยการสื่อสารทางบวกนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้สนนิวได้เปิดคลิปให้ดูไปในช่วงของสนนิวในเรื่องของการกอดแล้วก็ชมนะคะ ท่านจำไหมเนาะเมื่อวานนี้ที่เป็นคลิป ลูกบอลที่ให้เด็ก หยิบบอลแล้วไปลงตะกร้าในคลิปเมื่อวานนี้นะคะวันนี้จะไม่นำเสนอนะคะแต่เท้าความให้เห็นว่ามันเป็นคลิปที่เขาทำได้เขามีความพยายามเขารู้จักรอคอยนะคะแล้วคุณแม่ผู้ปกครองนะคะก็สามารถ กอดหลังจากทำกิจกรรมเสร็จเขาทำได้สำเร็จเอาบอลไปลงตะกร้ากอดแล้วก็ยกย่องชมเชยเขา ให้คำให้เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาทำได้เขาเก่งอย่างนี้นะคะนั่นคือกิจกรรมที่สอง สำหรับครูสพดเรา แน่นอนว่าเก่งอยู่แล้วในเรื่องของกิจกรรมแล้วก็เกมพวกนี้เราสามารถเอาไปปรับใช้แอปพลายกับเกมอื่นก็ได้นะคะในคู่มือ ขอขอแค่เรา ต้องไม่ลืมวัตถุประสงค์แล้วก็ บทสรุปที่เราจะสรุปให้กับผู้ปกครองนะคะว่าสิ่งที่เราทำกิจกรรมเนี่ย เราทำเพื่ออะไรแล้วทำแล้วคุณจะได้อะไรนะคะให้กับผู้ปกครองนะคะในกิจกรรมที่สอง ส่วนกิจกรรมที่สามนะคะกิจกรรมที่สามจะเป็นในเรื่องของ กระบวนการของความคิด อ่าจะเป็นในเรื่องของ หิวเหนื่อยร้อนหนาวป่วยซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สามที่ จะต้องมีอุปกรณ์จะต้องมีอุปกรณ์นะคะคุณครูสพดทุกท่าน ก็จะมีอุปกรณ์อย่างเช่นบัตรภาพนะคะยกตัวอย่างนะคะบัตรภาพ ถาม ถามเด็กของเราว่าในภาพนี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรเขามีอาการอย่างไรนะคะถามเด็กของเรานะคะ พอถามเด็ก มันจะมีหลายภาพยกตัวอย่างภาพของความหิวนะคะภาพของความเหนื่อยภาพของร้อนภาพของหนาวแล้วก็ภาพของเด็กป่วยอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้ในกิจกรรมก็จะให้เด็ก แก้ปัญหาว่าถ้าเจออย่างนี้ถ้าหนาวคุณจะทำอย่างไรซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมีคลิปนะคะ ให้ท่าน คุณครูดูนะคะ ขอเชิญชมคลิปได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะสิ่งสำคัญก็คือ อันนี้มันเป็นภาพก็จริงแต่ว่าพอสถานการณ์จริงเราสามารถชวนลูกเราคุยชวนลูกเราคิดต่อได้นะคะอย่างเช่น อ่าในนี้หัวข้อว่าหิวเหนื่อยร้อนหนาวป่วยแต่ถ้าเราคิดอย่างอื่นว่า ถ้าหนูล้มมีแผล หนูจะทำอย่างไรลูก ลอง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 ตั้งคำถามสวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองด้วยนะคะวันนี้นะคะ ก่อนอื่นขอถามเด็กๆก่อนเคยเล่นสมมุติไหม เคยเคยเล่นกับคุณแม่ไหมคะ ยกตัวอย่างน้องแก้มใสเคยเล่นอะไรเนาะสมมุติอะไรกับคุณแม่เนาะ ใครเป็นครูใครเป็นนักเรียนคะ คุณแม่เป็นนักเรียนเยี่ยมมากค่ะ ทางนี้ล่ะคะ เคยสมมุติอะไรเล่นอะไรเล่นสมมุติกับคุณแม่ไหม ให้แม่เป็นแม่คะหนูเป็น เป็นลูกค่ะเยี่ยมค่ะ นะคะในกิจกรรมนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของการสมมุตินะคะเพราะอะไรเพราะว่าเราจะกระตุ้นให้ลูกเรา คิดแล้วก็แก้ปัญหาถ้าหากว่าเจอเหตุการณ์ในบางเหตุการณ์ในบางอย่างเขาจะได้รู้การตัดสินใจว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเขาจะต้องทำอะไรได้บ้างในส่วนของอายุเท่านี้ควรที่จะพอรู้อะไรได้บ้างเนาะอาเด็กๆเด็กๆเห็นบัตรคำไหมเอ่ย อาบัตรภาพพูดผิดเมื่อกี้บอกบัตรคำบัตรภาพอาภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ อ่ารู้สึกหิวอ้าวทีนี้ ถ้าหิว ภาพนี้เป็นภาพหิวนะจำได้เนาะ อ่าวางไว้ก่อนอ่าดูภาพนี้ ภาพ ร้อนทางนี้ล่ะคะ ร้อนเหมือนกันอ่ะจำได้เนาะวางไว้ก่อนเหนื่อยก็ได้ร้อนก็ได้ นะคะ ทีนี้ดูภาพนี้ค่ะ ง่วง ง่วงนะคะเอาวางไว้ก่อน อ่าทีนี้ดูภาพนี้นะคะ จำได้ไหม หนาวเนาะอ่าวางไว้ก่อนนะคะหนาว อ้าวแล้วทีนี้ภาพนี้เขาเป็นอะไรเนาะ ไม่สบายเอาฟัง ไม่สบายเอาวางไว้ก่อนเอาแยกไว้ห่างๆนิดนึงเนาะ อ้าวทีนี้ จะให้เด็กๆทุกคน อ่ามาหยิบภาพ หยิบเลย หยิบตรงนี้นะคะหยิบตรงนี้ หยิบภาพไหนก็ได้ แล้วก็ เป็นการแก้ปัญหาก็คือ เราหยิบภาพไหนออกมาหยิบหยิบหยิบกี่แผ่นก็ได้แล้วให้ไปวางไว้ตรงที่ บัตรภาพนั้นแสดงความรู้สึกและก็การแก้ปัญหาของความรู้สึกนั้นๆอ่ะ หยิบได้คนละสองแผ่นนะคะหยิบเพิ่มได้เลยค่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะนี่ก็ได้ลูกอ่ะทางนี้ก็ได้อ่ะ อ่า อ่าโอเค ครบแล้วใช่ไหม อ่า ให้ดูภาพแรกก่อนนะคะ ภาพแรกคือ ภาพเหนื่อยเอาไหนเนาะภาพเหนื่อย มีใครแก้ปัญหาในเรื่องของการเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแล้วต้องทำอะไรบ้าง เหนื่อยต้องทำอะไรบ้าง นอนพักผ่อนก็ได้เอาวางเลยค่ะวางตรงภาพที่แสดงความรู้สึกเหนื่อยมีไหม มีไหมลูก นอน ไหนเหนื่อยเหนื่อยตัวนั้น อ่ะ อ่ะถ้างั้นให้หนูวางที่หนูคิดว่า หนูคิดว่าน่าจะเป็นการแก้ปัญหาของสถานการณ์นั้นได้เลยค่ะอ่าหนูไปวางเลยลูก อ่าจ้ะน้องแก้มใสวางเลย แล้วก็แผ่นภาพนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาของตัวไหนน้องแก้มใสวางเลยค่ะอ่า อ่า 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 โอเค อ่า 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 โอเค อ่า กลับเข้าที่ค่ะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูทีละบัตรภาพเนาะ อ่า อันนี้ไม่สบาย ไม่สบาย ไม่สบายน้องๆก็เลือกมาอันที่หนึ่งเช็ดตัวลดไข้ได้ไหมคะ ได้ อันที่สอง อ้าว นอนพักแล้วก็วัดไข้ได้ไหมคะ อ่า อันที่สามไปหาคุณหมอได้ไหมคะ ได้ เป็นการแก้ปัญหาเนาะ อันต่อไป พ่นยาได้ไหมคะ ได้ อ่า อันนี้ก็ไปหาคุณหมอเหมือนกันได้เนาะ ได้ อันนี้เหมือนที่เรากำลังทำคือ ป้องกันโดยการใส่หน้ากากหรือแมสเนาะ โอเค เด็กๆเก่งมาก เอาเรื่องต่อไป บัตรต่อไปคือ รู้สึกหนาว แก้ปัญหาของเราคือ ใส่เสื้อผ้า ใส่หมวก ก็คือ ใส่เสื้อผ้ารักษาความอบอุ่นให้ร่างกายเนาะ โอเคไหมคะ อ่า มีอีกไหมคะ อันนี้คือ ร้อนเนาะ ร้อนของเราทำอะไรบ้างคะ นอน อ่า ร้อนก็นอนพักผ่อนก็ได้นะคะ หรือ เปิดพัดลมก็ได้ มีอีกไหม มีอีกไหมคะ อ่า ไปอาบน้ำได้ไหมคะ ได้นะคะ อ้าว ดูภาพนี้ ภาพนี้เขาบอกว่า หิว หิวไหม หิว การแก้ปัญหาของหนูๆที่บอกคือ กิน รับประทานอาหาร เนาะ โอเค ทุกคนเก่งมากนะคะ เหลืออันสุดท้าย คือ ง่วง ต้องทำอะไรคะ ไปนอนพัก แต่ว่าบัตรคำของเราอาจจะน้อยเนาะ แต่เด็กๆสามารถตอบได้นะคะ ว่าต้องไปนอนพัก โอเคไหมคะ ค่ะ สำหรับในกิจกรรมนี้นะคะ ที่อยากจะแนะนำท่านผู้ปกครองท่านนะคะ ก็คือในเรื่องของสมมุติ อ่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างบางตอนนะคะ แต่เราอาจจะสมมุติอย่างอื่นกับลูกเราก็ได้ ถ้าหากลูกเรามีแผล ถ้าลูกเราหกล้ม การแก้ปัญหาของเขาเบื้องต้นที่ควรที่จะรู้ คุณแม่ก็สามารถสอดแทรกเข้าไปสอนได้ในการสมมตินั้นๆได้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นคลิปตัวอย่าง ในกิจกรรมที่สามในเรื่องของการแก้ปัญหาในกระบวนการของความคิด ว่าถ้าเจอเหตุการณ์หรือเจอปัญหา ในเด็กปฐมวัยนะคะ ในสิ่งที่เขาต้องรู้ ในสิ่งที่เขาต้องคิดต่อว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้อย่างไร ในอันดับแรกนะคะ ก็จะประมาณนี้ หลังจาก ทำกิจกรรมนี้นะคะ เกมตัวนี้เสร็จจากบัตรคำบัตรภาพนี้แล้วนะคะ ให้ผู้นำกลุ่มนะคะ อย่าลืมนะคะ ทบทวนนะคะ แล้วก็สรุปบทเรียนในเรื่องนั้นๆนะคะ เหมือนกิจกรรมที่สามเนี่ย กิจกรรมที่สามในเรื่องของความรู้สึก แล้วก็การแก้ปัญหา ผู้นำกลุ่มอย่าลืมนะคะ ให้ถามถามผู้ปกครอง อ่าว่า เล่นเกมเมื่อสักครู่นี้ เล่นสมมุติ เล่นเกมสมมุติกับลูกเมื่อสักครู่นี้ เราได้ประโยชน์อะไรบ้าง นะคะ แล้วก็ลูกถามอ้อลูกตอบคำถามจากเกมสมมุติเนี้ย โอเคไหมนะคะ ให้ถามผู้ปกครองนะคะ อย่าลืมนะคะ และอันสุดท้ายที่จะฝากผู้นำกลุ่มก็คือ ต่อจากนี้คิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อกระตุ้นให้ลูกคิดแล้วก็แก้ปัญหาเป็น เพราะว่าเน้นที่สุดก็คือคิดเป็นแล้วก็ แก้ปัญหาเป็นเนาะในกิจกรรมนี้สำหรับในกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่สี่ของคลิปที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นคุณครูแอนต้านะคะ เป็นคนนำเสนอในคลิปนี้ขอเชิญค่ะ